ครับสวัสดีครับ
ได้มาร่วมงาน Birthday 9ENTERTAIN
ยินดีมากๆเลยครับกับการครบรอบ 21 ปีเนาะของ Nine Entertain
ค่ะ
เพราะว่า Nine Entertain เนี่ยก็เหมือนกับเป็นครอบครัวผมอยู่แล้ว เป็นพี่เป็นน้องกันเรียกว่า สนับสนุนนะผลงานของผมเองมาตลอดด้วยนะครับผมแล้วเราก็
ค่ะ
เที่ยวไปเที่ยวมาทางช่อง 9 ทาง Nine Entertain บ่อยมากๆ ก็มีความผูกพันแล้วก็มาร่วมยินดีกับทาง Nine Entertain นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือเป็นแฟนๆรายการด้วย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันครับ
มาเจอแสงสีเสียงวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้แบบจัดเต็มมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวทีคุณภาพเสียงแล้วก็ศิลปินที่มาโชว์
ค่ะ
นะครับเรียกว่าคัดมาเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วครับ
อยากให้พี่แพทอวยพร 21 ปีในนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอให้ Nine Entertain นะฮะทั้งทางรายการทางทีมงานที่ผลิตรายการ ทางแฟนๆรายการมีความสุข แล้วก็ขอให้ Nine Entertain อยู่คู่กับแฟนๆตลอดไปนะฮะเป็น 40 ปี 50 ปีต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
โอเค
ครับ
พี่แพทค่ะถามถึงเรื่องที่ชื่อวงโดนแอบอ้างหน่อย แอบอ้างนิดนึงเป็นยังไงคะ
อ๋อ ก็คือเราได้ข่าวนะฮะมาสักระยะหนึ่งแล้วว่ามีกลุ่มคน นะครับไป แอบอ้างว่าสามารถขายงานคอนเสิร์ตนะครับของทาง Power Pat ได้นะครับ ซึ่ง มีแตกต่างกรณีไปแล้วที่ทางเราเนี่ย ได้หลักฐานมานะครับ มีอยู่2รายนะครับทางผู้เสียหายนะครับรายแรกเลยคือมีการเก็บเงินเต็มจำนวน นะครับในการ เป็นค่าว่าจ้างของงานโชว์ของ Power Pat แล้วทางเราเนี่ยไม่ทราบข่าว นะครับถ้าเราไม่ทราบข่าวก็เกิดความเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดจากทางร้านนะครับ เพราะเวลาทางร้านทวงถามไป กับบุคคลที่แอบอ้างเนี่ยก็จะบอกว่า ทางผมเนี่ย ก็สะดวกมาเล่นบ้างก็เล่นมาแล้วบ้างทำให้เราเสียหายนะครับผมก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับและอีกร้านหนึ่งก็คือมีการเก็บเงินเกินจำนวนค่าโชว์ของเราไปเยอะมากๆเลยนะครับซึ่ง เราได้มีการ recheck ข้อมูลจนเราได้หลักฐานมานะครับ ที่แน่ๆเลยคือ2รายนะครับ มีทั้งหลักฐานการโอนเงินนะครับ มีทั้งหลักฐานการ มีทั้งหลักฐานการโอนเงินนะครับผมแล้วก็สัญญาที่ทำกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย น่าตกใจมากนะครับ เพราะว่ามีอยู่รายหนึ่งเนี่ยเป็นการแอบอ้างตั้งแต่ปี 64 นะครับผมแล้วก็อีกรายหนึ่งก็เมื่อประมาณปีที่แล้วครับซึ่ง2กรณีนี้นะครับเป็นบุคคลคนละคนกันนะครับ เราก็เลยอาจจะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มคน นะครับคือไม่ได้ทำเพียงคนเดียวแน่นอนนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะออกมาเพื่อให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับ หรือว่าจะให้เกิดความความใดๆผมต้องการออกมาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงนะครับศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วก็ มาดูแลความรู้สึกของทางร้านนะผู้ว่าจ้างนะครับแล้วเราก็มาหาทางออกร่วมกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันยังไงบ้างนะครับในแต่กรณีในแต่ละกรณีไปครับผม
เราได้ไปได้แจ้งความ
ตัวผมเองผมไม่ได้แจ้งความเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตก็คือตัวผมเองเนี่ยผมมองไปข้างหน้านะครับผมว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
โทษครับ
เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ร่วมกันกับทางผู้เสียหายยังไงได้บ้างครับผม
โทษครับ พี่รปภครับ
เรารู้ตัวคนทำไหมคะ
พี่รปภครับ พี่รปภครับ
ก็ค่อนข้างรู้ว่าใครนะครับ
พี่รปภครับมีคน
เป็นคนรู้จักไหม
แต่
เป็นลมใช่ไหมครับ
คะพี่แพท
เป็นลมใช่ไหมครับพี่รปภครับรบกวนครับ
รู้จักไหมอะครับมีทั้งรู้จักและไม่รู้จัก
ตอนนี้มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่คะพี่แพท
ให้หาที่ตรงไหนได้อยู่นะ
ก็เป็นหลักแสนแน่นอนนะครับผม
เรามีแบบทักไปพูดคุยกับเขาไหมคะ
ทางคนก่อเหตุไม่ได้คุยแต่ว่าคุยกับทางผู้เสียหายมากกว่าแล้วก็เราก็ประกาศว่าถ้ามีผู้เสียหายรายใดเนี่ยที่ ถูกหลอกลวงแบบนี้อีกให้ส่งหลักฐานมาทางอีเมลของบริษัทของผมก็คือ ทางมาดูมาฟัง @gmail.com
ผมว่าสุดยอดมากเลยครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็นกรณีกรณีไปเพื่อหาทางออกนะเพราะว่าแต่ละเคสแน่นอนคงจะไม่เหมือนกัน
เดี๋ยว
นะครับผมตรงนี้เนี่ย
ขอทางเขาออกมาข้างหน้านะครับ
ล่าสุดที่เราเช็คเนี่ยโชคดีที่ยังไม่ได้มีใครนะติดต่อเข้ามาในเรื่องหลักฐานใหม่นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแต่ถ้ามีก็ติดต่อเข้ามาเราได้มาหาทางออกร่วมกันนะ
ข้างหน้าข้างหน้านะ ข้างหน้าโอเค เอาไปปรบมือกำลังใจให้กับน้องคนนั้นเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
พี่แพททราบเรื่องได้ยังไงอะคะถ้าเกิดตอนแรก
เข้าใจได้นะครับ
คือตอนแรกเนี่ยเราได้ยินจากปากต่อปากมีคนมาบอกก่อนแต่ด้วยความที่เป็นแค่คำพูดนะฮะ
ร้อนแล้วก็ คนเยอะด้วย ถ้าผมเป็นลมไปคน
ผมก็เลยยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้
จะไม่ผมเอามาต่อเลยต่อเลยนี้เลย
จะต้องมีการ recheck มีการสอบถามทางเพื่อนๆพี่ๆนะครับ
ไม่ห่วง
ถึงเรื่องราวหรือว่าที่มาของข่าวนั้นก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
โทษทีนะ ขัดเลย อ๋อถึงไหนนะ
จนได้หลักฐานมาครับ
คือตอนนี้รอหลักฐานทั้งหมดก่อนเพื่อที่จะดำเนินการแจ้งความ
คือหลักฐานผมได้มาหมดแล้ว2รายแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดำเนินการให้เป็นคดีนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ไปข้างหน้าก็จะหาทางออกร่วมกันกับทางร้านมากกว่า
เป็นยังไงก็เรารู้ครับแทนที่ใครคนเราจะแอบรักใครสักคนได้
อย่างนี้ก็ถือว่าใจดีไหม
ก็จริงๆแล้วผมว่าใครทำอะไรต้องได้รับอย่างนั้นนะครับผมเชื่อเรื่องของผลกรรมมากกว่า
นานแค่ไหนครับผม
เราไม่อยาก ดำเนินการให้เป็นเคสตัวอย่าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองในเรื่องแบบนั้นผมมองไปข้างหน้ามากกว่าในการแก้ปัญหาแล้วก็การที่ผมออกมาพูดแบบนี้ผมว่า
คือมี
คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็น่าจะเกรงกลัวหรือว่ารู้ตัวแล้ว
พี่แพทคิดว่าถ้าเรารู้แล้วเขาจะหยุดเหรอคะ
ผมคิดว่าหวังว่าเขาจะหยุด และอย่างน้อยเนี่ยผมออกมาเนี่ยทำความเข้าใจกับทางผู้ว่าจ้างเนี่ย ต่อไปแล้วทางผู้ว่าจ้างนะครับผมก็มีอะไรก็สามารถที่จะติดต่องานโดยตรงได้เพราะว่าทางไอทีผมก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้บริษัทผมก็สามารถจะติดต่อในการทำงานได้ไม่ต้องผ่านใคร
พี่แพทบอกว่ามีทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จักสำหรับกรณีคนที่รู้จักอะค่ะพี่แพทคือสนิทสนมไหมคะ
เคยเจอกัน เรียกว่าเคยเจอกันดีกว่า
เสียความรู้สึกไหมคะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่แอบอ้างแล้วก็ทำให้เราเสียความชื่อเสียง ซึ่งในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่เป็นลักษณะนั้นเลย เป็นคนที่ซีเรียสมากกับเรื่องแบบนี้แล้วก็ มีความ ค่อนข้างเต็มที่ไม่ว่าจะรับงานลูกค้าคนไหนมานะครับเราก็ต้องทำงานอยู่แล้วไม่มีการเที่ยว
พี่แพทได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะตอนนี้
คือได้รับแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าความเข้าใจผิดของทางผู้ว่าจ้าง นะครับความเข้าใจผิดต่างๆที่ทางผู้ว่าจ้างอาจจะ ได้รับมาทางฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จำเป็นต้องออกมาในการปกป้องศักดิ์ศรีผู้ชื่อเสียงของตัวเองครับ
ถ้าเกิดว่าเจอคนทำความเสียหายให้พี่แพทเยอะกว่านี้พี่อยากเปลี่ยนใจแจ้งความไหมคะ
ผมว่าคงไม่มากกว่าเราก็ไม่อยากมีเหตุการณ์แบบนั้น แล้วผมเชื่อว่าพอผมออกมาแล้วเนี่ย ทางผู้ว่าจ้างทางร้านต่างๆเนี่ยก็คงจะทราบเรื่องแล้วแล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับผมได้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าทางไอจีก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่องานอยู่นะครับ
พี่แพทอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่ ไหมคะ
ก็อย่าไปทำกับใครอีกนะครับผมเพราะว่า นอกจากผมแล้วนะครับผมก็ยังมีทางทีมงานที่เดือดร้อนทางผู้ว่าจ้างหลายๆท่านก็เกิดความเข้าใจผิดนะครับผมแล้วก็การหาเงินหารายได้แบบนี้ผมว่ามันไม่ดีหรอกครับมันไม่ดีหรอกให้หยุดนะครับ
ค่ะ